นั่นแหละพออีฟไปกินแอปเปิล แล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียวกินนะไปชวนอาดัมกินอีกพอกินแอปเปิลก็รู้รส แล้วก็มีอะไรเลยเถิดไป ความเป็นเพื่อนธรรมดาก็เลยไม่ใช่เพื่อนธรรมดา ก็จึงถูกพระเจ้าลงโทษ ไล่ออกไปจากสวนอีเดน นั่นนั่นคือกำเนิดนะครับเรื่องราวของมนุษย์ตอนแรกมา แต่มันก็น่าคิดนะแนวโน้มมนุษย์ทั้งโลก พวกเรานี่แหละมาจากบรรพบุรุษร่วมกัน เป็นผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง แต่เดิมเชื่อว่าเป็นคนหนึ่งด้วยแต่เชื่อคงไม่ใช่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง อยู่ในแอฟริกา เมื่อประมาณ สองสาม แสนปีมาแล้ว แล้วก็ต่อต่อมา ต้นตระกูลแท้จริงของมนุษย์ยุคใหม่นี่แหละก็ไปทั่วโลกทีเดียวเรื่องดวงดาวกับวิถีชีวิตมนุษย์มันจะมีสองแนวคิด หนึ่งง่ายๆแล้วกันเป็นแนวคิดเชิงโหราศาสตร์แล้วล่ะ ว่าชีวิตมนุษย์ทุกคนเกิดมานั้นถูกกำหนดแล้วโดย อำนาจเหนือธรรมชาติ จะเรียกว่าพรหมลิขิตหรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่ถูกกำหนดแล้ว อันนั้นเป็นเชิงโหราศาสตร์ แต่ในทางวิทยาศาสตร์ ชีวิตมนุษย์แต่ละคน ไม่ได้ถูกกำหนดโดยอำนาจเหนือธรรมชาติใดๆอนาคต เราเป็นคนกำหนดเอง พรุ่งนี้เราจะทำอะไร ไม่ใช่เป็นเพราะดวงดาวกำหนดไว้แล้ว ว่าเราต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ในทางวิทยาศาสตร์คราวนี้มันก็มีประเด็นคิดนะบอกเอ๊ะถ้าอย่างนี้ ถามว่าโหราศาสตร์ก็งมงายสิ สำหรับผมเองก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ ก็ก็เรียนเลยครับว่าผมเองก็ศึกษาโหราศาสตร์ศึกษาอย่างจริงจังด้วย แต่เป็นเรื่องในอดีตนะครับเมื่อประมาณ เดี๋ยวนึกก่อน ประมาณสี่สิบห้าสิบปีมาแล้วสมัยที่ยังเป็นหนุ่ม ตอนนั้นตั้งใจแล้วอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่ว่ารู้ คนไทยชีวิตผูกพันกับโหราศาสตร์มาก ทางวิทยาศาสตร์บอกเราว่าอะไรครับอย่าไปเชื่ออะไรเพียงง่ายๆแต่ก็อย่าไปปฏิเสธอะไรทันที ผมก็เกิดความอยากรู้ ว่าโหราศาสตร์คืออะไร ทำงานยังไง จริงหรือไม่ โอ้ตอนนั้นใช้เราประมาณสองปีครับศึกษาอย่างจริงจังจนกระทั่งดูเป็นแล้วกันนะ แต่เป้าหมายเพื่อจะรู้ว่าโหราศาสตร์คืออะไรทำงานอย่างไรจริงหรือไม่ก็บอกพวกเราสั้นๆว่าพอเข้าใจแล้วหยุดเลยครับไม่ดูให้ใครแล้ว แต่ว่าก็เข้าใจครับ ในแง่เชิงวิชาการเข้าใจ ก็พอที่จะไปเสวนา แบ่งปันถกกันเรื่องราวของโหราศาสตร์ได้ผมก็ถือว่าโหราศาสตร์ก็เป็นภูมิปัญญามนุษย์อย่างหนึ่ง ก็มาถึงวันนี้แหละครับแต่ในทางวิทยาศาสตร์แล้วจะคนละอย่างกันเลยนะครับชีวิตมนุษย์แต่คนมันจะไม่ใช่เพราะทุกอย่างล้วนแต่มีนะครับ สิ่งที่เราเป็นวันนี้พวกเรามานั่งอยู่วันนี้นี่คือผลกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน และทำไมพวกเราไม่อยู่ตรงนี้ ถ้าโหราศาสตร์ก็บอกว่าดวงดาวกำหนดแล้วล่ะแต่ถ้าทางศาสตร์ก็บอกจะไม่ใช่ ก็จะบอกว่าที่พวกเรามาอยู่ตรงนี้ก็ด้วยที่ว่าเช่นผู้บริหารโรงเรียนคุณครูของท่านนะครับมองเห็นว่าเออเรื่องราวทางทางดาราศาสตร์นี้น่าสนใจน่าจะศึกษา แล้วก็ ดำเนินการจนกระทั่งพวกเรามาอยู่ตรงนี้ได้แต่ยังไงก็ตาม มันมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ ทุกวันนี้ เหมือนกับเป็นเขาเรียกเป็นคำอะไร เป็นคำ catch word ใช้กันเยอะมาก คือคำนี้ครับ พลังจักรวาล นะครับในโหราศาสตร์ใช้กันเยอะ ในวิทยาศาสตร์ก็ใช้ แต่จะใช้ในคนละความหมายภาษาอังกฤษที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นนี้ cosmic power เออแล้วมันมีหรือเปล่า cosmic power มีไหม ทางโหราศาสตร์ก็จะบอกว่า cosmic power มีและก็เป็นตัวที่ทำให้เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ชีวิตเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้าทางวิทยาศาสตร์นั้นจะต่างกับทางโหราศาสตร์ โหราศาสตร์เขาเนี่ยจะชัด ชัดในแง่ว่ามีอำนาจ ลึกลับ เหนือธรรมชาติ แต่ในทางวิทยาศาสตร์นั้น ไม่ได้พูดถึงอำนาจลึกลับเหนือธรรมชาติ ถ้าถามว่า เอ๊ะ cosmic power มีไหม เอ่อ ไม่มีคำตอบที่ทุกคนเข้าใจตรงกันหมดว่าใช่ แต่ถ้าถามว่าอะไร ที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่พอจะเรียกได้ว่า พลังจักรวาล สิ่งที่ทรงอำนาจที่สุดในจักรวาลที่เป็นตัวกำหนด ความเป็นมา ความเป็นไป ของจักรวาล มีอยู่ สิ่งที่ผมพูดมาสักครู่นี้ในวงการวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีและที่ใกล้ที่สุดนะครับก็คือหนึ่งในสามตัวนี้คือแรงอะไร แนะนำตัวเองด้วยนะครับ
เป็นผู้ฟังรายการวิทยุครับ
เป็น ครับ
ครับ ตอบข้อควายครับแรงดึงดูดโน้มถ่วงครับ
แรงดึงดูดโน้มถ่วงนะครับมั่นใจ
มั่นใจครับ
เอาเลยครับถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับ ในตำราก็บอกว่าแรงธรรมชาติแรงพื้นฐานมีแค่สี่แรง ที่อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลที่เป็นไปคือแรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงนิวเคลียร์แบบเข้ม แรงนิวเคลียร์แบบอ่อนแล้วก็แรงดึงดูดโน้มถ่วงแต่ว่าสิ่งที่วงการวิทยาศาสตร์วันนี้ถือว่าใกล้เคียงที่สุดกับพลังจักรวาลคำว่าความหมายพลังจักรวาลนั้นคือแรงดึงดูดโน้มถ่วง ทั้งทั้งที่ ในบรรดาแรงทั้งสี่แรงนี้ แรงที่อ่อนที่สุดนะครับคือแรงอะไรก็คือแรงตัวนี้แหละ คือตัวนี้ครับ แรงดึงดูดโน้มถ่วงนั้นอ่อนที่สุดเลยอ่อนมากครับ ถ้ามันไม่อ่อนมันยุ่งนะเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าถ้าหากว่าเกิดไอ้เจ้าแรงตัวนี้แรงมากๆเหมือนกับแรงไฟฟ้า หรือกับแรงนิวเคลียร์แล้วยุ่งเลยล่ะอย่างพวกเราเองที่นั่งอยู่เนี้ยก็มีแรงดึงดูดกระทำต่อกันและกัน แต่จะไม่รู้สึกเลย ตอนที่ โคเปอร์นิคัส เชื่อว่า ดาวต่างๆโคจรรอบดวงอาทิตย์ นั่นเป็นบทสรุปจากการสังเกต แต่ถามว่าทำไมล่ะ ตอบไม่ได้นะ ตอบไม่ได้ครับจนกระทั่งมาถึงนิวตัน นิวตันเนี่ยเป็นคนตอบได้ บอกว่ามันมีแรงกระทำต่อกันแล้วก็ไม่ใช่แค่ตอบได้ นิวตันยังให้อะไรครับคิดสูตรด้วย ว่าไอ้ไอ้เจ้าแรงดึงดูดตัวเนี้ย มันขึ้นอยู่กับอะไรครับ มวลของวัตถุสองอย่างคูณกัน หารด้วย ระยะทางที่มันห่างกัน ยกกำลังสอง เป็นสัดส่วนเช่นนั้น แต่เวลาคำนวณจริงมันจะมีค่าเขาเรียกค่า constant ค่านิดนะครับที่จะมาจากการทดลองมา นิวตันเป็นคนคิดได้อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอะไรยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลก็คือตัวจักรวาลเอง วันนี้ เราทราบแล้วล่ะจักรวาลเหล่านี้มันใหญ่โตมาก และพิสดารด้วย แต่ก่อนเราเคยเชื่อว่าจักรวาลนี้เป็นแบบง่ายๆตอนนี้มันไม่ใช่แล้วภาพคร่าวๆ การเกิด ความเป็นไปและวาระสุดท้ายจักรวาลนะครับ ขึ้นอยู่กับแรงตัวนี้ล่ะ คือแรงดึงดูดโน้มถ่วงแล้วอธิบายได้แล้วหรือว่าไอ้ตอนที่มันเกิดเนี่ยจักรวาลเกิดมาจากแรงดึงดูดโน้มถ่วงจริงไหมคำตอบคือยังไม่รู้ ตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะครับตอบไม่ได้ แต่ที่ตอบได้ จักรวาลเราเชื่อว่ามันมาจากการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าบิ๊กแบง แล้วก็หลังจากนั้นมันก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วตอนแรกขยายตัวเร็วกว่าแสงอีก แล้วก็ทุกวันนี้ยังไม่หยุดขยายตัว แถมยิ่งไปกว่านั้นนะครับยุ่งอีก เราเคยเชื่อว่าจักรวาลขยายตัวไปเรื่อยทุกวันนี้มันน่าจะขยายตัวช้าลงแล้วล่ะ และจะกลับไปรวมกันใหม่ถ้ามันมีมวลมากพอ แล้วเราเพิ่งมาพบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ จักรวาลวันนี้ไม่ได้หยุดขยายตัวเลยแถมขยายตัวเร็วขึ้น ซะอีกแต่นั่นแหละครับไอ้เจ้าแรงดึงดูดโน้มถ่วงเป็นตัวอธิบายได้ ว่าทำไมจักรวาลเป็นอย่างนี้ จากทฤษฎีใครครับจากทฤษฎีไอน์สไตน์ ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ อธิบายความเป็นไปของจักรวาล อธิบายคิดว่าอย่างคร่าวๆ กำเนิดจักรวาล และคิดว่าอธิบายวาระสุดท้ายจักรวาลได้แต่ จริงๆแล้วทฤษฎีไอน์สไตน์ก็ยังอธิบายตรงกำเนิดจริงๆไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ